ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเองในแมปสวนน้ำวู้ฮู้ คือว่าวันนี้ผมจะมาเล่นแมปนี้นะครับ นี่เลยสวนน้ำแมปโคตรเก่านะครับ ผมจะบอกให้ ผมเล่น Roblox ครั้งแรก ผมก็เล่นแบบนี้เลยนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมารีวิวสวนน้ำนะครับ เออ น้องมาแล้ว วันนี้ผมเล่นกับน้องคนเดียวนะครับ แล้วเราเข้าก่อนมีคนแย่ง เออ ไปกัน เอ้ยถอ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 ยนิวบี้ เอ่อถ้ามีเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขา
ไม่เหลือ
โม่ของอยู่นะครับ เพราะว่าเขาต้องเอาไปส่ง ผมอยู่โรงงานนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป มีของให้วิ่งไหมเนี่ยในเกมนี้ นี่ไง ไปแล้ว
นี่ไงวิ่งแล้ว
ไปแล้วเอ้ยกระโดดกระโดด ไปแล้วเฮ้ยมีคนล้มด้วย ว่าไง เฮ้ยกระโดดโดยที่ไม่ต้องเหยียบเลยอ่ะไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนจะผลักเราตกนะ
เพื่อจะทำให้เราตกใช่ป่ะ
ใช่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 อันต่อไป โอ้มีคนเล่นด้วยสองคน
พี่
น่าจะเป็นสามีคู่รักกัน
พี่ พี่รอรอด้วยนะ
ครับครับครับ
มาแล้ว
งั้นก็ต้องลอยปุ่มนี่ก่อน โอเค มาแล้ว ไปแล้วน้อง น้อง เออ เกือบโดนนิวบี้แย่งอะนะ นิวบี้ถอย ถอย เอาค้าง เอาค้าง เอ้ย โอเค ไปเริ่มใหม่ละ กระโดดออกเนาะ
พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวแม่มา โอเค ไป ไอ้ติด งั้น ไอ้เครื่องรีวิวนี้น่าจะพังแล้วล่ะ ไอ้นี่ไงมันหล่นไปแล้วรอพี่ด้วยอ้าย โอ้ย
เอ๊ะ
<laughs> น้องล้ม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่ขึ้นไปด้านบนแล้วจ้ะ
พี่
ครับ
รอด้วยนะ
ครับเดี๋ยวรออยู่ด้านบนนะ ผมต้องรีวิวใหม่หมดเลย ทำไมเครื่องนี้มันโดดเน่เน่เน่เห็นไหมมีคนค้างอยู่ตรงนั้นด้วยเอาหัวสวมเข้าไปอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอเคเข้าไปแล้ว <laughs> เขาล้มด้วย ไปแล้วนะ ไปเร็ว บายบาย โอเคไป ว้าหัวเรา โอเคอย่างนี้นะเราไม่ตัวสูงอ่ะไม่งั้นหัวชนแน่ ไปแล้ว ครับ พี่รออยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก โอเค คลิป เออจริงด้วยผมจะลงคลิปช้านะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมจะลงคลิปช้ามากๆเลยด้วย ไม่รู้เพราะอะไรผม
พี่อยู่ไหนอ่ะ
พี่อยู่ชั้นบนนี่อะไรเออ เดี๋ยวรอคนนี้เล่นเสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะเล่นตามไปด้วย เนวี่หลบไปเลยนะฉันผมเห็น newbie ในเซิร์ฟนี้เยอะมากเลย
แล้วทำไมหนูพี่อยู่คนนึง
ไปแล้ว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 โอเค ไปกัน เฮ้ยถอยถอยถอยเอาค้างกัน
สงสัย สงสัยหนูพี่น่าน่าจะติดปากกันนะ
อืมโอ้ยไม่เห็นด้านในโอเค
สงสัยหนูพี่น่าจะดื้อใช่ปะ
นี่ ใช่เนวี่น่าจะดื้อเหรอ ผมเลยอยากให้ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอย่างนี้เพราะมันจะได้เห็นง่ายขึ้น โอเคต่อไปสีอะไรดีสีเขียว
หนูมีผู้หญิงนะ
ต่อไปไปเอาสีเขียวกัน มาแล้ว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  มาแล้ว มาเร็วน้องโอเค ไป
โอ้ย
ครับ
พี่เสียไหม
เสียวมากเลยวิจะชนแล้วจะชนแล้วไปกันไปไม่เอาไม่ขึ้นไปเออ วันนี้น้องผมเขาไม่อยากเล่นแบบนี้นะครับผมเขาก็เลยไม่เล่น ผมอยากทำคลิปแบบ แบบเก่าๆมั่งแบบเนี้ยอย่างเก่าเอ้ยน้องเราไม่ได้อันนี้แล้วแถวนี้หมดแล้วต้องไปตรงนู้นไปด้านหลังโน่นตรงนู้นอ้อยอ้อยใช่ขึ้นไปด้านบนนี้ ตรงนี้ขึ้นไป ไปโอ้ย
พี่
คนเต็มมากเลย
พี่พี่ต่อไปหนูนะ
เออขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้สองคน ไปแล้ว โอเคงั้นเราไปกัน เราสองคนนะใครเข้ามาด้วยเนี่ย
ไป ไปเลยจ้ะ
ไปกันแล้ว
โอ้เสียไหมเสียมากเหรอ
ถ้าในชีวิตจริงอย่างเสียวเลยแหละแต่นี้ยังเดนะมันเป็นในเกมอ่ะ ก็ไม่ค่อยจะสนุกมากหรอกอันนี้ผมไม่ให้ผ่านนะ
ไม่
เพราะมันไม่สนุกอ่ะอันนี้ไม่สนุกอ่ะ ไปดีกว่าขึ้นไปชั้นบนกัน คนในเกมนี้ทำไมต้องเข้ามาด้วยเนี่ยพวกเติมชอบสายเติมชอบเข้ามาในแบบนี้ไม่มีอะไรให้เติมอยู่อะไรยังจะเข้ามา
เออเข้ามาพี่
โอเคต่อไปเราเล่นนู้นกันตามที่มา ขึ้นไปด้านบนแล้วตรงไปเลยนะ นอน
แม่งเลย
อ่ะ คือว่าอันนี้เราต้องใช้นะครับอุ้ยนี่ไงมีคนเริ่มแล้วมันคืออะไรอ่ะตัวพุ่งเหรอ ช่วงนี้จะมีแสงแทรกมากเลยนะครับไว้กดปุ่มตรงสีนี้นะ โอเคว้าวโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอ้ยตกใจจิตบัก
พี่พี่ลงไปด้วยนะ
นะ โอเคเดี๋ยวรอน้องอยู่ด้านล่างนี่แหละ ขึ้นมาแล้ว ตามพี่มานี่
พี่ไอ
นี่ขึ้นมาด้านบนนี้กัน ก็เออขึ้นไปไม่ได้ อืม เอาว่าไงคุณผู้หญิง
หนูขึ้นไปไม่ได้
วู้อ่ะ
พี่ พี่รอหนูด้วย
ฮะ ขึ้นไปขึ้นไปหยุดวิ่งก่อนสิถ้าอยากเออเล่นกันพี่จะรออยู่ตรงนี้ พี่ไปเล่นสีแดงรอนะ อืม โอเคอ้อยอ่ะ เฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ย เราไม่ต้องขึ้นตรงนั้นแล้วก็ชนะ นี่ตามพี่มาไฟ นี่ขึ้นไปตรงนี้กัน แล้วเห็นนิวบี้เล่นกับนิวบี้ด้วย เฮ้ยนี่คุณผู้หญิงสองคน งั้นมาแล้ว ไปเราสองคน ไฟ เดี๋ยวเขาแย่ง เออ โอเคเกือบไปแล้วนะ เดี๋ยวเขาแย่งกันเลยนะ
บ๊ายบาย
บายบาย วู้ฮู้ จะบอกว่านี้ดีไหมก็ดีอยู่ แต่ผมให้น้อยนะครับ เพราะว่ามันเล็ก แล้วก็ช้าด้วย อันต่อไปคืออันไหนดี ขึ้นไปแล้ว
เราต้อง
อันไหนนะ นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี เราจะไม่ขึ้นกับ เอ้ยทำไมมันมีอันเดียวอะ ไฟลุกขึ้น เออ โอเค มันอันเล็กมาก เราต้องใช้กันคนละอันนะไฟ เออ เออ โอเค ไฟ เดี๋ยวไปหาขึ้นมาเองนะ
อ้าวขึ้นมาว่ามาที่เดิมโอ้
จะวับทำไมหรอ ไว้ก็ไปถูกแล้วตรงนู้นน่ะ น้องผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ พวกแมปอะไรแบบเนี้ย อุ้ยไม่ตกอย่างนี้ไม่เจ็บหรอ ต่อไปผมจะเข้าป่านะครับ ในเกมนี้มีป่าด้วย แล้วก็มีน้ำดื่มฟรีด้วยตรงนั้นน่ะ โอเค งั้นเราไปกัน เราขอนอนพักก่อน
พี่ไปกัน
โอเค ว้าย
พี่หนูอยู่นี่พี่
รู้แล้วครับ
พี่หนูหนูอยู่ที่ป่า
นี่ไง สวยมากเลยอ่ะ นี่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  มีน้ำให้ดื่มด้วย มีใครได้เสียงคนดื่มบ้าง ขอดื่มด้วย
โอ้ฉันได้สองแก้ว
ฉันก็เหมือนกัน ขึ้นไปชั้นบนกัน ดื่มให้ทุกคนรำคาญหูกันเลย
พี่
ว่าไง
พี่เราหิวข้าวเปล่า
หิวสิ
แต่เราไม่ได้กินข้าวมานานมากแล้ว
ใช่ เราดื่มน้ำดีกว่า
แต่เราหิวน้ำด้วย แม่ดื่มน้ำเหรอ
ใช่เราไปเล่นสวนน้ำกันต่อดีกว่า แล้วเอา ไป ไปแล้วใครถึงก่อนน่ะ วู้
ที่ไหนอ่ะ
พี่ไปแล้วอยู่ชั้นบนนี่ ขึ้นไปตรงบันไดนี่แหละ น้องมาเร็ว เราเริ่มนี้ก่อนไหม
ไปเลย
โอเคงั้นเราไปกัน น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เฮ้ย
ว้าวอุ้ยสวยอ่ะ
พี่ไอ้เราเจ็บวะ
อุ้ยแบบอย่างสวย
แบบสวยนะเขาทำดีมากนะ
ใช่เขาทำไว้ดีโคตรๆอ่ะ โอ
ไว้ไว้ให้
้
อะ
เฮ้ย
ไว้ไว้ให้คะแนนแบบนี้ เต็มนะ
ผม ผมพี่เนี่ยมันลุงลังมากเลย
ที่ไหน
พี่ไปแล้วบ๊ายบาย ไอ้นบ พี่อยู่ชั้นบน
อยู่ชั้นบนนี้เหรอ
ใช่ไง มันยังมีเครื่องเล่นอีกอันนึงไฟมาไม่ทันอีกแล้ว เร็วเข้า สามสองหนึ่ง ไปละ โอเค ไปแล้วน้อง
เนี่ยพี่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 ไอ้ลองล้องกดปุ่มด้านหลังฉันหน่อยเด้
โอ กดปุ่มเหรอ โอเคตืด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  ได้
มันเป็นรหัส
โอ้ฉันไม่มีรหัสให้นายหรอกนะงั้นไปจบคลิปกันดีกว่าเพราะว่าเครื่องเล่นน่าจะหมดแล้วล่ะ ไปจบคลิปที่ไหนดีอ่ะ
คลิปนี้กัน
นี่ขึ้นไปด้านบนนี้กัน เดี๋ยวเราจะไปจบคลิปด้านบนเลย
ว้าว
ที่นี่น่าจะเป็นที่สุดมาไฟ มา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  ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับวู้ แล้วคุณมองหน้าผมทำ